คลิปนี้เราอยู่ด้วยกันในเกม Heartopia นะคะ หลายคนน่าจะเห็นกิจกรรม Heartopia Collab กับ My Little Pony ที่จะเข้าวันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้แล้ว ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะเอากาชาตู้ไหนดีมันน่ารักไปหมดเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวกาชาตู้ My Little Pony แบบหมดเปลือกเลย ทั้งเสื้อผ้าทรงผมรถของตัวละครแต่ละตัว มาดูรถคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าตัวละครไหนรถจะเป็นยังไงบ้าง คันนี้เป็นของ Fluttershy นะคะ สีเหลืองชมพู สีส้มคันนี้เป็นของ Applejack นะ จี๊ดจ๊าดมากเธอดู แล้วก็คันสีม่วงคันนี้ดูติดแกรมกว่าชาวบ้านเขานะคะ เป็นของ Rarity อ่ะแล้วก็คันนี้สีม่วงจะเป็นของ Twilight Sparkle เนาะ แล้วก็คันนี้แน่นอนว่าต้องเป็น Rainbow Dash นี่ดูสิ ไฟด้านล่างจะดูเป็นเหมือนสายฟ้านะเห็นไหมอ่ะแล้วก็คันนี้เป็นของ Pinkie Pie ค่ะ ก็จะแบบแบ๊วๆชมพูชมพูเลย แล้วก็คันสุดท้ายคันนี้ใครที่สุ่มครบ หก ตู้ หก สี หก คันนะคะ จะได้คันนี้เป็นคันพิเศษ ส่งให้ในจดหมายเลยเป็นคันที่ เจ็ด นะคะ คันนี้คันพิเศษสำหรับคนที่สุ่มครบ หก ตู้เนาะ อ่ะ ต่อไปเราไปดูที่ตัวละครกันบ้าง ว่าตัวละครจะเป็นยังไง มาที่น้องคนแรกนะคะ Twilight Sparkle คนดีคนเดิมของเรานะ ชุดน้องก็จะประมาณนี้เลย มีเดรส มีกระเป๋าด้านหลัง มีถุงเท้า มีรองเท้า แล้วก็ทรงผมน้องก็จะเป็นทรงผมของ Twilight เลย คือเห็นแล้วรู้เลยว่านี่คือ Twilight นะคะ ซึ่งจะบอกว่ากาชาตู้นี้เนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนสีผมได้ เพราะว่าสีผมของแต่ละตัวละครมันเป็น signature ของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเปลี่ยนสีผมไม่ได้นะคะสำหรับกาชาตู้นี้ อ่ะน้องก็จะประมาณนี้สำหรับ Twilight อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ชุดน้องกัน ชุดน้องจะเป็นเดรสนะคะ แยกชิ้นไม่ได้นะ นี่จะเป็นชุดเดรสเสื้อกับกระโปรงแบบนี้เลย แล้วก็มีถุงเท้า เดี๋ยวของเยอะหาไม่ค่อยเจออะ จะมีถุงเท้าสีชมพูนะคะ แล้วก็มีรองเท้า รองเท้าน้องจะเป็นรองเท้าบูทมีขน แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วฉันแบบว่าไม่ค่อยถูกใจรองเท้าน้องสักเท่าไหร่ เพราะว่าพอจะเข้าใจคอนเซปต์ว่าเขาต้องการให้ดูเป็นเท้าม้า แต่ว่าตัวอื่นก็ไม่เห็นจะเท้าม้า อ่ะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเมน Twilight อยากสุ่มหรือว่าไม่ได้ติดเรื่องรองเท้าอะไรก็สุ่มได้เนาะ แต่ว่าสำหรับฉันก็คืออาจจะผ่านตู้นี้อาจจะไปตู้อื่น อ่ารถน้องก็จะประมาณนี้นะคะ รถน้องสวยนะคะ ชอบตรงที่แบบว่าไฟใต้รถของนางมีความเป็นสีบานเย็น แล้วก็รถสีม่วงเข้ากับทรงผมเข้ากับสีผมน้องมาก อ่ะจะประมาณนี้สำหรับ Twilight Sparkle นะคะ ตัวที่สองนะคะก็คือ Rainbow Dash นะ ชุดน้องก็จะประมาณนี้เลย เป็นเสื้อฮู้ดสีฟ้านะ ด้านหลังจะมีกีตาร์สะพายหลัง แล้วก็กระโปรงลายสก๊อตสีฟ้ากับรองเท้าบูทสีขาว ซึ่งจะบอกว่าใครที่ชอบเล่นตัวละครผู้ชาย หรือว่าเล่นตัวละครชายเป็นหลักเนี่ย Rainbow Dash เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าชุดน้องเนี่ยเราสามารถเอามาแต่งให้ดูเป็นผู้ชายได้ เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนกางเกงน้องก็ดูเป็นผู้ชายแล้วเห็นไหม แล้วก็จะเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนหน้าตาหน่อยก็ได้ให้น้องดูเป็นผู้ชายมากขึ้น อ่ะเห็นไหมลองแต่งเป็นผู้ชายให้ดูเนี่ยน้องก็ดูเป็นผู้ชายอยู่นะ อ่ะก็จะประมาณนี้ รถน้องจะเป็นสีฟ้าผสมกับน้ำเงินเนาะ แล้วก็ไฟด้านล่างจะเป็นสีเหลือง หลายคนอาจจะคิดว่ามันไม่เข้ากัน แต่พอจะเข้าใจคอนเซปต์อยู่ว่าแบบเขาต้องการให้มันดูเป็นสายฟ้าอะไรเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาไฟใต้ล่างเป็นสีเหลือง ประมาณนี้ ใครที่ชอบ Rainbow Dash เออ ชอบความแบบเท่ๆของน้องก็จัดได้เลย ต่อมาน้องคนที่สามนะคะ ก็คือ Applejack ของเรานั่นเอง ชุดน้องบอกเลยว่าเก๋มากทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะ ชุดน้องจะมีเสื้อกางเกงรองเท้า แล้วก็มีหมวกคาวบอยด้านหลังเนาะ บอกเลยว่าชุดน้องนี่คือแต่งได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะ กางเกงผู้ชายสามารถเอาไปใส่ได้ เพราะว่าผู้เล่นบางคนเนี่ยก็เอากางเกงน้องไปใส่กับเสื้อยืด oversize มันดูเป็นผู้ชาย หรือว่าจะเปลี่ยนจากกางเกงเป็นกระโปรงก็ได้เนี่ย ไปซื้อที่ร้านเจโดโรทีมันก็มีแบบกระโปรงน่ารักน่ารักเอามาใส่กับเสื้อก็สวยดูสิเห็นไหม เนี่ยชุดน้องก็จะแบบใส่คู่กับกระโปรงก็ได้ หรือใครที่ชอบเล่นตัวละครผู้ชาย จะเอาชุดน้องมาเปลี่ยนเสื้อก็ได้ค่ะ เปลี่ยนเสื้อให้ดูเป็นผู้ชายมากขึ้นเนี่ย ก็จะดูเป็น Applejack แบบเวอร์ชั่นผู้ชายผู้ชายนิดนึง ใส่เปลี่ยนทรงพงทรงผมได้ เออ กางเกงน้องมีผู้ชายเอาไปใช้บ่อยอยู่นะ ตอนแรกฉันเฉยๆกับรถนางนะ แต่ว่าพอมาเห็นความส้มจี๊ดสีส้มแบบนี้เราก็แบบรู้สึกอยากได้อยู่ อีกอย่างชอบเล่นตัวละครชายด้วยไง ชอบเล่นตัวละครชายด้วย รู้สึกว่ารถคันนี้มันก็แมนๆดี เหมาะสำหรับผู้ชาย ต่อมาน้องคนที่สี่ของเรานะคะ พิงกี้พาย อ่ะ ชุดน้องก็จะประมาณนี้ อันนี้เราไปเปลี่ยนหน้าน้องให้เข้ากับความเป็นพิงกี้พายมานะ ชุดน้องก็จะมีหมวก มีเสื้อ มีกางเกง แล้วก็รองเท้านะคะ บอกเลยว่ากางเกงของพิงกี้พายก็คือดีมากๆ ทุกวันนี้ก็ยังใส่อยู่นะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริง คือชุดตัวละครบางตัว พอนานๆไปเลิกฮิต หรือมีกาชาตู้ใหม่ๆมา เราก็เลิกใส่ใช่ไหม แต่มีกางเกงของนางพิงกี้พายตัวเดียวเนี่ยแหละที่ทุกวันนี้เรายังใส่อยู่ อ่ะ มาดูเสื้อน้องกันก่อน เสื้อน้องก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวหาไม่เจอ มันเยอะเกินอ่ะแม่ อ่ะ นี่เสื้อน้องก็จะประมาณนี้ เป็นเสื้อที่ติดกับปลอกแขนนะคะ กำไลอะไรก็คือติดมาด้วยกันหมดเลยนะ ไม่ได้แยกนะ ชุดน้อง ต่อมากางเกง กางเกงนี่คือน่ารักสุด ใช้บ่อยสุด เข้ากับหลายชุดมากๆ อ่ะ กางเกงน้องจะประมาณนี้ แล้วก็มีรองเท้าสีชมพูเนาะ แต่ว่าจะไม่มีประดับด้านหลังนะคะ จะเป็นหมวกมาแทน กางเกงน้องก็คือน่ารักมาก ใส่เข้ากับเสื้อทุกตัว ใส่เข้ากับเสื้อหลายตัวมาก เธอดูสิ เนี่ย น่ารักไหม คือใส่กับเสื้ออะไรก็เข้าอ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบนะคะ พิงกี้พาย หวานๆ บอกเลยว่าแนะนำ รถน้องก็จะแบบชมพูชมพูนะคะ ไฟใต้รถก็สีชมพู ก็คือชมพูทั้งคันเลย เหมาะกับความเป็นพิงกี้พายสุดๆต่อไปคนที่ห้านะคะ Fluttershy คนดีคนเดิมของเราเนี่ยชุดน้องก็จะประมาณนี้เลย มีทรงผม มีเสื้อแยกกับกระโปรงนะ มีถุงน่อง แล้วก็มีรองเท้า ชุดน้องก็จะประมาณนี้เลย ใส่แยกกันได้นะคะ ระหว่างเสื้อกับกระโปรง เป็นชุดแยกกันนะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูเห็นไหม เนี่ยเราสามารถใส่แยกกันได้ ใส่แยกชิ้นได้นะคะสำหรับเสื้อกับกระโปรงของน้อง เห็นไหม ชุดน้องก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนหน้าตาให้ดูเป็น Fluttershy นิดหนึ่ง Fluttershy น้องจะต้องแบบว่าหน้าตาอ่อนโยนอ่ะหน้าตาอ่อนโยนนิดนึงเนาะแล้วก็ตาน้องจะสีสีเขียวแบบน้ำทะเล แล้วไม่มีน้ำทะเลให้เลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันอ่าเขียวฟ้าๆอย่างนี้ น่ารักเนี่ยดูเป็นความมีความเป็น Fluttershy มาก ทรงผมก็คือน่ารักมาก รถน้องสวยนะคะ เป็นสีเหลืองชมพูนี่ ประมาณนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นปีกผีเสื้อนะสำหรับน้อง Fluttershy ใครชอบก็จัดได้เลยนะคะ หวานๆนะคะนี้ ไฟใต้ท้องรถจะเป็นสีเขียวนะคะ คิดว่าน่าจะน่าจะเอาให้เหมือนปีกผีเสื้อแหละ ต่อไปคนสุดท้ายคือน้อง Rarity นะคะ คนสวยคนเลิศของเรานี่ ติดแกรมสุดดูชุดน้อง ชุดน้องก็จะมานี้เลย มีเดรส มีถุงเท้า มีรองเท้า แล้วก็มีผมเนาะ จะบอกว่าเดรสนี่คือมันมันแยกชุดไม่ได้นะ มันมาพร้อมกับ fur แล้วก็พร้อมกับเดรสเลย อาจจะให้ดูว่าชุดน้องมันแยกกันไม่ได้ค่ะสำหรับชุดนี้ นี่ คือถอดแล้วถอดเลย ใส่ปุ๊บก็ใส่ทั้งเซตแบบนี้เลยสำหรับ Rarity แล้วก็จะมีรองเท้าถุงเท้านะคะ ฉันว่ารองเท้านางแอบแปลกๆ เท้านางมัน <laughs> เท้านางมันใหญ่อะเออ เท้านางมันใหญ่แต่ก็ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่าโอเค มันก็เข้ากับชุดนางดี อ่ะก็จะมีถุงเท้านะคะ ถุงเท้าแบบนี้ป่องๆ เฟอร์เฟอร์ แล้วก็จะมีรองเท้ารองเท้าก็จะแบบว่าติดพงติดเพชรตามสไตล์นาง นี่อ่ะรองเท้าก็จะแบบนี้ ประดับผมสามารถถอดออกได้นะคะ หรือจะใส่ก็ได้ สามารถถอดแยกได้ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนหน้าน้องให้ดูเป็น Rarity กันหน่อย รู้สึกว่าหน้าน้องไม่มีความเป็น Rarity Rarity ต้องแบบตาเฉียวๆ เออ ต้องแบบหน้าจึ้งๆ ขนตาสีม่วง อ่า แล้วก็ตานางจะสีแบบฟ้าฟ้าม่วงๆ น้ำเงิน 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 ม่วงๆอ่ะ มีไหม ไม่มี อ่ะ เอาสีนี้ก็ได้ อ่า ก็จะมีความเป็น Rarity แล้วเห็นไหม รู้สึกว่ารถของ Rarity คือสวยที่สุดละ เนี่ยดูสิ รถนางคือติดแกรม มีโบ มีเพชร มีไข่มงไข่มุกตามสไตล์นาง ไฟใต้ท้องรถเป็นสีฟ้านะคะ รู้สึกว่าสวย แต่ว่าขัดใจแค่อย่างเดียวก็คือสีผมนาง จริงๆสีผมของนางเนี่ยควรจะสีเดียวกับโบบนรถอะเห็นปะ มันควรจะเป็นสีม่วงแบบนั้น มันถึงจะเป็นสีม่วงที่ถูกต้องของผม Rarity และรถคันสุดท้ายนะคะ ก็คือคันนี้เลยเป็นรถพิเศษที่ได้จากการสุ่มกาชาครบทุกหกตู้ ใครที่มีรถหกสีหกคันหกตู้เนี่ย เขาจะส่งคันนี้มาให้เป็นคันที่เจ็ดนะคะ เป็นรถรวมทุกตัวละครเลย นี่รถก็จะมีความเป็นแบบคริสตัลวิงวับประมาณนี้บ่งบอกถึงฐานะสุดๆ แต่สำหรับฉันก็คือน่าจะผ่าน น่าจะเอาแค่คันสองคันก็พอแหละ ถ้าหากว่าเกลือก็คันเดียว ถ้าถ้าไม่เกลือก็เอาสองคันพออ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวกาชา My Little Pony เนาะ ใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้ถ้ามีสปอยอะไรมาใหม่ๆ ไว้เดี๋ยวจะมาสปอยให้ดู วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย